ถ้วยทองนะคะ เป็นยาหม่องที่อยู่คู่คนไทยมากว่า 70 ปีนะคะ เป็นทายาทรุ่นที่ 3 แล้วนะคะที่สืบต่อทำไมแปถึง นำยาหม่องมาโฆษณามาบอกกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน เพราะว่าไปเห็นคุณค่าไงคะ ยาหม่องตาถ้วยทอง ทาถูทาถู มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ใจ อยู่คู่คนไทยมานานแสนนาน ตอนนี้ยาหม่องตาถ้วยทองนะคะ ได้ไปขาย ทั่วโลกแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะนำเข้าที่ประเทศจีนนะคะ ประเทศจีนสังเกตไหม เวลาที่คนจีนมาที่เมืองไทยเขาจะซื้อยาหม่อง ชนิดที่ว่ากวาดเชลฟ์กลับไปเลยนะคะ เพราะว่าเรายังนำยาหม่องเข้าไปขายที่ประเทศจีนไม่ได้ แต่ทันทีที่ยาหม่องตราถ้วยทองเข้าไปจำหน่าย ไปวางขายบนเชลฟ์ของ ร้านขายยาที่ประเทศจีนได้เมื่อไหร่พี่น้องเอ้ยแปจะบอกว่า คุณคือผู้ที่โชคดี คุณคือผู้ที่มีขุมทรัพย์บนแผ่นดินไทยนะคะ เพราะว่ายาหม่องตราถ้วยทองนี้นอกจากจะ ช่วยลดอาการแมลงสัตว์กัดต่อย ช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อ แล้วยังสามารถ สูดดมได้ด้วยค่ะ เอกลักษณ์ของเขาคือมีกลิ่นหอมละมุน มีกลิ่นหอมละมุนอ่อนๆ ไม่เป็นพิษต่อเยื่อโพรงจมูก รีบเอามาใช้เลยนะคะแปจะบอกว่าคุณค่าและคุณภาพเขาดีเยี่ยมนะคะแปไม่ได้โฆษณาให้กับยาหม่องนะคะ แต่แปโฆษณาให้กับคุณค่าของยาหม่อง เพราะว่าเขาอยู่คู่คนไทยมาถึง 3 รุ่น ทายาทถึง 3 รุ่นตั้งแต่ปี 1950 นะคะ 1950 ทำไมคุณภาพเขา แค่นี้เองทำไมเขาอยู่ได้คงทนถาวร <laughs> ตอนนี้มีน้องหมา <laughs> มีน้องหมาเข้ามาดูแปลนะคะ เข้ามาดูแปลไลฟ์สดนะ <laughs> ตัวสีดำนะคะ น่ารัก <laughs> ก็เห็นแปลพูดแล้วเขาก็มายืนดูไม่เป็นไรนะคะ เราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ พี่มาดามจันสวัสดีค่ะ วันนี้น้องมาพูด สรรพคุณของยาหม่องตาถ้วยทองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นหมอนวดไทยแท้ หมอนวดไทยน้ำดี คุณจะต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองหนึ่งมีหมอนอุ่น คิดถึงหมอนอุ่น คิดถึงมาดามจันนะคะ <laughs> คิดถึงยาหม่องตาถ้วยทอง คิดถึงหมอนวดไทยน้ำดี คนที่คู่ควรกับยาหม่องคือหมอนวดไทยน้ำดี เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นยาหม่องตาถ้วยทองจะต้องอยู่คู่กับหมอนวดไทยหัวใจเพชร คนที่เป็นหมอนวดไทยน้ำดีจะต้องไปหาสิ่งนี้มาใช้เลยค่ะ การันตีเลยว่าเราคือหมอนวดไทยน้ำดี เรามีหมอนอุ่น เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมอบให้ลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใคร อยากรู้ว่าดีจริงอย่าเพิ่งเชื่อค่ะรีบไปหามาใช้นะคะรีบไปหามาใช้นะคะ <laughs> ใครที่สามารถนำเข้าจากประเทศไทยให้รีบนำมาใช้แล้วก็วางจำหน่ายที่ร้านได้เลยเพราะว่าตอนนี้ ได้ รับมาตรฐานถูกต้องไม่เหมือน ก็จะบอกเลยว่าเพราะว่าแปเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปใช้อะไรแล้วมันมีกลิ่นแปลกๆไปจะจามนะคะแต่อันนี้ไม่มีเลยค่ะพี่น้องให้ดูเลยว่าไม่มีเลยแต่สามารถดมได้นะคะเป็น ปลอดภัยกับเยื่อจมูกของแปเพราะว่าแปเป็นภูมิแพ้คนที่เป็นภูมิแพ้จะสามารถรับกลิ่นที่คนปกติทั่วไปรับได้แค่1ส่วนแต่คนที่เป็นภูมิแพ้ จะรับได้10เท่าของคนปกติ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้กลิ่นในระดับหนึ่งแต่คนภูมิแพ้จะได้รับในระดับ10เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ปลอดภัยกับเยื่อโพรงจมูกของเขาเขาจะจามออกมาทันทีแต่นี่ไม่มีเลยค่ะไปให้ดูเลยพิสูจน์ให้เห็นเลยว่ากลิ่นเขา ละมุน เป็นมิตรกับคนใช้แล้วก็ลูกค้าของเรานะคะไปหามาใช้เลยค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะเดี๋ยวขาดตลาดก่อนนะถ้าเมื่อใดที่นำเข้าประเทศจีนได้นะเขาจะส่งไปขายคนจีนเลยนะ <laughs> คนไทยนี่อดเลยนะ <laughs> นะคะวันนี้ป้าจะบอกว่า